นี่ครับ ก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ นี่ครับพี่ๆเขามาฉลองแชมป์กันที่นี่ครับพี่คองพี่ไบค์
เออผมกลัวพี่เหนื่อย ผมมันไม่เหนื่อยหรอกแต่ผมกลัวพี่เหนื่อย
นี่ครับพี่ตุ้มอ่าแชมป์ นี่ครับผม
ใช่ป่ะพี่เคผมกลัวพี่ทิพย์เหนื่อย พี่ทิพย์ล่างมาเท่าไหร่ที่ไหน
นี่ครับวันนี้
ห้าสิบ
นี่มีหอย
กินไหมกินไหมกินหอยกินหอย
ชีวิตนี้ไม่อดตายนะครับมีหอย
ฉลองแชมป์ครับฉลองแชมป์
สี่พันห้าราคาช่างแชมป์
นี่ครับนี่พี่บัดดี้ครับมาแชร์เรานี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครอบครัวของพีท
ไม่มันโดนโดนอะไร
ไม่
บอกให้พี่ทิพย์ลากไม่โดนนะพี่ เมื่อกี้ผมย่างแต่พี่ทิพย์ลากเหนื่อยเลย
ลากเข้า
เออลากเข้าเหนื่อยเลย
เห็นแค่หอย
ไอ้แค่หอย
ลากปิดแก๊ปเหนื่อยมากพี่ทิพย์บอก
ก็ลงมาแล้วลงมา
เออใช่มาหาพี่เค เป็นห่วงพี่เคเขา
วางแผนไว้แล้ว
ใช่ไหม
ไม่ไหว
รอเขารอพี่เค
ไม่ไหว หมดแรงครับพี่ไม่ได้ซ้อม นี่ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นผมอ่ะ
โอ้โหตัวใหญ่
หอย
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้จะพ่อบอกหอยแครงนะชาติชาย
นี่
พี่ไม่ได้ไป
นาชาติ
survey ดู
ทุกวันนี้ได้ดีเพราะหอย
ข้างวัดคลองสวนจะมีร้าน
นาชาติเขามีฟาร์มหอยครับผม
อยู่ถ้าเกิดว่าขาไปอยู่ซ้ายมือแต่วันนี้มันทำท่อ
อร่อย
ใช่ไหม
อ้าวนี่เราเปิด
มันปิดผมไปเคาะร้านเรียก
นี่ครับ
กูไม่ได้เลี้ยงหอย
หอยแมงผู้
โอ้มาไกลเกิดไม่ได้ซื้อ
ฟาร์มหอยครับฟาร์มหอยฟาร์มหอยครับของพี่นาชาติชาย
กุ้งอะไรที่เห็นกุ้งอะไรสีขาวกุ้งขาว
เอาเอาเอามอน
กุ้งขาวที่เราไป
โอเคครับเดี๋ยวชิมก่อน
น้ำจิ้มอยู่นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มมันไม่ถูกเลย
กี่เดือนเก็บ
ไม่ได้แดงๆผมกิน
ถ้าเลี้ยงได้ก็สามเดือนกว่าแต่เลี้ยงไม่ได้ก็
หอยนี่สดเปลือกเลี้ยงไม่ได้บอลดูดิ มานี่มา
ทำเหรอ เกือบจะออกมาแล้วแต่ผมไม่ได้ออกเมื่อกี้ผมออกตรง ตรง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 อบตอ่ะตรง
เดี๋ยวหลังเลยพูดเลยข้างหลังก็ยังวางแผน
นี่ครับนี่ครับ บรรยากาศ ในที่ที่ของพี่ครับผม
วันอาทิตย์กลับมาตะคิวนอนตะคิว
พี่อ่านครับ
นี่ครับ นี่ครับจากน้าชายครับ
น้าชาชัยครับน้าชาชัยครับ
นี่ครับ
พ่อบอกหอยแครงครับ
เจ้าพ่อหอย
หอยหอยแครงร้อยกว่าไร่อ่ะ
อ๋อแล้วก็
เจ้าพ่อเจ้าพ่อเด็กอ่าง
พี่เล็กคนนี้เหรอ
อ๋อไม่ใช่
นี่ครับ
หอยเต็มเลย
เล่นฉลองแชมป์ครับผม
เดี๋ยวมั้ย อร่อยมากเลย
พี่พี่ไม่กินเหรอครับ
เรียบร้อยครับ
ไปพี่เรียกไปไหนวะ
เข้าวงในดิเราใส่ชุนละมุนเข้าวงใน
อ่านี่น้องสิบครับ
รอบแรก
แรง
เขาวนไปกับพี่นะรอบแรกผม
ปีหน้าเรา
รถใครปะเนี่ยรถใคร
ปีหน้า
หอยหอยหอย
ไม่ต้องบอกเขาอ่ะ
หมดครับ
หอยครับหลุด
คนที่สิบเอ็ด
เดี๋ยวกินหอยก่อน
มีสองซอง
น้าชายปีหน้าพวกผมว่างหลายตัวนะเซ็นสัญญาได้
ผมว่าจะไป
จะไป ที ดี แอล หรือว่ายังไง
น้าชายน้าชายมีมอบมอบเงินระวังให้พี่ตุ้มนะแชมป์
ไฟหนึ่งไม่ใช่อาจจะไปสักไฟหนึ่ง
อ๋อ
สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเร็วเร็วทางไหนวะกล้องอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาไหน
รางวัลรางวัลรางวัลแชมป์
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันยังไม่หมดเลยพี่
เดี๋ยวพี่โจ้ไงยืนเป็นแป๊บดีเออ หนึ่งสองสวย
มีถุงเบียร์
ถ่ายรูปถ่ายรูปสามสี่สวยนะเออใช่นะ
พี่ครับมาดิพี่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยินดีกับพี่ตุ้มเลยนะครับ
เอ่อรูปหมู่รูปหมู่มายืนข้างนอกยืนข้างนอกแล้ว
นี่ครอบครัวคลองพีชนะครับผม
เออนั่นได้ทำเลยถ่ายรูปเลยเนี่ยเออไปเร็วไปยืนเร็วไปยืนเร็วรูปหมู่รูปหมู่เร็ว
ที่ยุงมันก็จง
อะไรเบิร์ดเข้าเลยเบิร์ดขาดเบิร์ดไม่ได้เลยเฮ้ยพัดถ่ายรูปหมู่ได้เร็ว
หมดเปล่า
หมด
อ่าแชมป์ไม่ยืนกลางนะพี่
แล้วมีถ่ายไงวะเนี่ย มีรีโมทเหรออ่าได้ได้ได้โอเคเดี๋ยวแรงมุมก่อน
เอาให้หมดนะ
โอ้ยเหลือเฟือ
ไม่เป็นไร
กล้องไปก็ได้ที่เราเฮ้ยเดี๋ยวจะตก
ใจมันไว้ก่อน
ยืนข้างโป๊ที่อ่านอยู่ได้
ใส่ใส่ชุดอะไรก็ต้องรู้นะแจ๊เออหมดไหมครับ
หมดหมดหมด
โอเค
หนึ่ง
เฮ้ยก็แมวก็
ไม่หมดเข้าไปถ่ายข้างใน
เฮ้ยคนถ่ายไม่เกี่ยวนะ
อ๋อ
ได้ไม่ได้เลยต้องเข้ามา
โอเคนะเอาใช่
ใช่
โย่
เอ๊ะแล้วก็มีใคร
เฮ้ยเบียร์หายว่ะ เฮ้ยตกลงวางตรงไหนวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเบียร์
ไง
ไม่ใช่ผมวางไว้ยิงกันไม่หมดเลย
เอา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปเลย
ไม่ใช่เออเดี๋ยวผมดมก่อนว่าใช่ป่ะ เฮ้ยไม่ใช่
นี่ครับผม
ไม่หนิงวะเนี่ย
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ คาเฟ่นะครับ ข้ามโรงเรียนคลองพีชนะครับ ตอนนี้ก็พี่ๆกลุ่มคลองพีชนะครับ อยู่ที่เส้นเทียนทะเลครับผม รวมครับตรงนี้รวมมีพี่ๆ ที ที แอล แล้วก็คลองพีช แล้วก็พี่ต้นสนไว้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
มันมามันมาเจอกัน